สำหรับนะคะการยืดน่องโดยที่ทำให้ยืดผ่อนคลายแล้วก็ไม่ได้รับการบาดเจ็บนะคะ มีวิธีง่ายๆ คือหาบันไดหรือสเต็ปง่ายๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะให้ยืนโดยหน้าเท้าวางกับสเต็ปแบบนี้ หรือพื้นที่ส่วนหลังแบบนี้ จากนั้นให้หายใจเข้าค่ะ พร้อมเขย่งส้นเท้าขึ้นแบบนี้ค้างไว้ 6 วินาทีนะคะ 1 2 3 4 5 6 จากนั้นหายใจออกพร้อมหย่อนส้นเท้าลง ให้รู้สึกตึงนะคะ ให้รู้สึกตึงน่องค้างไว้ประมาณ 20 วินาที 1 2 3 นับไปจนถึง 20 วินาที พร้อมหายใจออก จากนั้นนะคะ ให้หายใจเข้าแล้วก็เขย่งส้นเท้าขึ้น ค้างไว้ 6 วินาทีนะ 1 2 3 4 5 6 จากนั้นหย่อนส้นเท้าลงค่ะ ให้รู้สึกตึงน่องให้ตึงเลยนะคะ ให้ไปต่ำกว่าจุดเดิม ค้างไว้ 20 วินาที จะได้ผลประมาณสัก 4-5 รอบนะคะ ลองทำดูนะคะค่ะสำหรับท่าที่ 2 ทำง่ายๆ โดยการย่อเข่าลงนะคะ จากนั้นหายใจเข้านะคะ พร้อมเขย่งส้นเท้าขึ้นนะคะ ค้างไว้ประมาณ 6 วินาทีนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 จากนั้นหายใจออกนะคะหย่อนส้นเท้าลงค่ะ โดยที่ยังย่อเข่าอยู่นะคะ ค้างไว้ประมาณ 20 วินาทีนะคะ นับ 1 2 3 4 5 จนถึง 20 วินาทีนะคะ พร้อมหายใจออก จากนั้นให้หายใจเข้าลึกเหมือนเดิมค่ะ เขย่งส้นเท้าขึ้นค่ะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 นะคะจากนั้นหย่อนส้นเท้าลงพร้อมหายใจออกค่ะ หย่อนไปในมุมใหม่ที่ลึกขึ้นนะคะ โดยที่ยังย่อเข่าอยู่นะคะ ค้างไว้ 20 วินาทีนะคะ ได้ผล 4-5 รอบเช่นกันนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ จะยืดได้น่องทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะคะ